เอาละครับหนุ่มจาไมก้าหวานแหแล้วครับมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ไหมครับ ลุ้นได้ไหมได้ไหมลุ้นลุ้นลุ้น เอาเอาปลาอะไรนะ เอาปลาอะไรปลากระบอกเอาไหม อ๋อหนุ่มจาไมก้าบอกไม่มีปลาครับ วัดดวงไปเรื่อยๆ ดูนะครับจะได้สักตัวไหมครับ ก็ทำมาหากินอยู่ชายหาดนี่แหละครับเวลาว่างก็ตกเบ็ดตกปลากินนะครับ ดูว่าจะได้ปลาสักตัวไหมครับ นักท่องเที่ยวก็เที่ยวไปนะครับเนี่ยนักท่องเที่ยวก็ว่ายน้ำแช่น้ำนะ อ้าว ได้ไหมครับได้ไหมครับ โอ้โห น่าจะไม่ติดสักตัวครับผม